สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของ Bronya หนึ่งในสุดยอดตัวละครสายประสาน หรือสาย buff ของ Honkai Star Rail นะ ก็เขาเป็นตัวละครที่มีจุดเด่น เรื่องการสร้างแต้มสกิลได้เยอะมาก แล้วก็เรื่องการ buff อะไรต่างๆ การเร่ง turn การล้าง debuff นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ครบเครื่องที่สุดในเกมตัวหนึ่งนะ แล้วก็โดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นตัวละครที่จัดว่าไม่ได้เล่นยาก แต่มันมีเทคนิคสำคัญหนึ่งอย่าง ที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมองข้าม แล้วถ้าคุณใช้เป็นเนี่ย ประโยชน์ของเขาจะเพิ่มขึ้นได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้เราก็จะมาคุยเนื้อหาทั้งหมดของตัว Bronya กัน แต่ก่อนหน้านั้นก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund นะ ร้านนี้ก็รับเติมหลายเกมนะครับ รวมถึง Honkai Star Rail ด้วย ซึ่งราคาก็ประหยัดกว่าเติมเองเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากประหยัดเงินก็แนะนำร้านนี้เลยครับ ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน เรามาเริ่มจาก basic กันก่อนนะครับ การโจมตีปกติก็เป็นการทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัวไม่มีอะไร แต่ว่าเขาจะมีพรสวรรค์หรือก็คือเป็น passive ติดตัวก็คือ เมื่อเขาใช้การโจมตีปกติแล้วจะเร่ง action turn ถัดไปให้มาเร็วขึ้น นั่นแปลว่าถ้าเราเน้นให้เขาตีธรรมดาอย่างเดียว เขาจะได้ turn บ่อยมากๆ แล้วก็ทำให้เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่เอาไว้ตีธรรมดาเพื่อสร้างแต้มสกิลให้กับตัว damage ได้เยอะที่สุดในเกมนะครับ นี่คือข้อดีที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของ Bronya เลย ต่อมาคือสกิลต่อสู้ก็คือจะเป็นการลบ debuff หนึ่งอัน แล้วก็เร่ง turn รวมถึง buff damage ให้กับเป้าหมายฝ่ายเรา หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้กับตัว Bronya เองเอฟเฟกต์เรื่องการเร่ง turn มันจะไม่ทำงานทันที ก็โดยหลักๆแล้วเราไม่ได้ buff ตัวเองนะ เราจะ buff ให้ตัว damage นะครับ อย่างในที่นี้ตัวของต้านเหิง turn เขายังต้องรอ ซึ่งถ้าเราใช้สกิลของ Bronya มันก็จะเป็นการเร่ง turn ของต้านเหิงให้มาถึงทันทีนะฮะ มีล้าง debuff แล้วก็มี buff damage นะครับ ก็ตรงนี้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่ buff หนึ่ง turn ก็เอาไว้เพิ่ม damage ให้ตัว damage ได้เยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีเทคนิคนะครับ ไว้คุยเพิ่มเติม ส่วนไม้ตายจะเป็นการ buff พลังโจมตีกับ damage คริให้ทั้งทีม ซึ่งตัว damage คริที่ buff นี้มันจะเพิ่มตามค่า damage critical ของตัว Bronya เองด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ buff ให้ได้แรงก็ต้องเพิ่ม damage critical ให้ตัว Bronya ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะตรงตัวนะ buff ค่าพลังเฉยๆแอนิเมชันก็จะเป็นแบบนี้
守るべき者のために敵を打ち崩せ。
นี่นะฮะ buff โจมตีกับ damage คริ ส่วนเทคนิคของ Bronya ก็จะเป็นการ buff พลังโจมตีให้กับทั้งทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn นะครับ อันนี้ก็ดีมาก ผมใช้ตลอดก่อนสู้นะ มาต่อที่การอัพสกิลนะครับ โดยหลักๆแล้วผมจะให้ Bronya เขาตีธรรมดาเป็นหลักเพื่อสร้างแต้มสกิลให้ทีม มีกดสกิลบ้างเป็นบางครั้ง ก็ผมจะเน้นอัพเป็นตัวไม้ตาย กับตัวพรสวรรค์นำ เพราะว่าพรสวรรค์ยิ่งเราอัพเยอะ เราก็ยิ่งตีธรรมดาได้บ่อย สร้างแต้มสกิลได้เพิ่มขึ้น ไม้ตายเองก็มาเร็วขึ้นด้วย จากนั้นก็จะอัพตัวของสกิล แล้วการตีธรรมดาไม่ได้อัพเท่าไหร่ เพราะว่า damage ที่เขาทำให้ทีมได้ในช่วงต้นมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องลงทุนในนี้มากก็ได้ ส่วนสกิลติดตัวที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นตอนเลื่อนขั้น หก ก็คือเมื่อ Bronya อยู่ในสนาม ฝ่ายตัวเองทั้งหมดสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ damage ฟรีตรงตัวมากๆ จากนั้นรองลงมาเป็นเลื่อนขั้น สี่ ก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้ เพิ่มพลังป้องกันให้ฝ่ายตัวเองทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn มันอาจจะฟังดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาใช้จริงมันดีมาก เพราะว่าตอนที่เราสู้ศัตรูนะฮะ ส่วนมากแล้วในช่วง wave แรก เราก็จะเจอเป็นเหมือนบอสหนึ่งตัว แล้วก็ลูกน้องอีกประมาณ สาม ตัวอะไรแบบนั้น ซึ่งพูดง่ายๆว่าในช่วงเริ่มสู้เนี่ย จะเป็นช่วงที่เราจะโดน damage หนักที่สุด เพราะว่าศัตรูมันยังมีเยอะ แล้วพอเราเล่นไปเราฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆ มันก็จะเหลือแค่บอส ซึ่งในช่วงนั้น damage ที่เราโดนก็จะน้อยลงนะครับ แล้วในช่วง turn แรกๆที่เราโดน damage หนักที่สุด ตัวพรสวรรค์อันนี้ก็ช่วยลด damage ที่เราจะรับได้นะฮะ ก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น ถือว่าดีนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเลื่อนขั้นหนึ่งก็คือทำให้การโจมตีธรรมดาของเราตีติดคีตลอด มันฟังดูดีนะ แต่ว่า Bronya damage ในตัวเขาไม่ได้แรงเลยเมื่อเทียบกับตัว damage ต่อให้มันตีติดคีได้ มันก็ยังไม่แรง ยกเว้นว่าอาจจะเป็นช่วงท้ายเกมที่คุณปั้นเต็มที่ แต่ในช่วงต้นๆ มันแทบไม่ได้ส่งผลอะไรเลยจากที่ผมได้ลองอัพใช้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องรีบอัพอันนี้ก็ได้ ต่อมาคือเรื่องสำคัญที่สุดเลยก็คือการใช้สกิลของ Bronya ให้คุ้ม ซึ่งมันจะมี สอง ปัจจัย ปัจจัยแรกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราควรใช้สกิลของ Bronya buff ตัว damage เมื่อเขามีไม้ตาย หรือกำลังจะมีไม้ตายนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างแบบแรกก็คือเรา buff นะฮะ แล้วตัว buff มันก็คือหนึ่ง turn ซึ่งถ้าเราให้ตัว damage ของเราใช้สกิลหรือตีธรรมดาอะไรก็ตาม พอใช้เสร็จแล้ว buff มันก็จะหายไปนะฮะ buff มันอยู่แค่ turn เดียว คราวนี้ถ้าเรารอให้ตัว damage ของเรามีไม้ตายก่อน เราก็ทำการ buff เร่ง turn แล้วเราใช้ไม้ตายนะฮะ สังเกตรูปดาบสองอันข้างล่างที่เป็น buff Bronya มันยังอยู่ แล้วใช้ไม้ตายเสร็จมันก็ยังไม่หายนะครับ นั่นหมายความว่าไม้ตายใช้ประโยชน์จาก buff ได้ แล้วสกิลก็ใช้ประโยชน์จาก buff ได้ กลายเป็นว่า buff หนึ่งครั้งใช้ประโยชน์ได้สองรอบ จากหนึ่งเป็นสอง ความคุ้มนี่คือมันเพิ่มขึ้นแทบจะเป็นเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือปัจจัยที่ผมมองว่าสำคัญที่สุด เราควรจะใช้สกิล Bronya buff เมื่อตัว damage ของเรามีไม้ตาย หรือกำลังจะมีไม้ตาย ก็คือเราสามารถกดสกิลแล้วต่อด้วยไม้ตายได้ ถ้าเกิดว่าคุณกดให้มันต่อกันเลย ก็สามารถใช้ประโยชน์จาก buff ได้ทั้งคู่นะครับ ส่วนเรื่องที่สองก็คือว่า ตรงนี้ผมแนะนำว่าเวลาเล่นนะฮะ ให้เรามาที่ตั้งค่า แล้วก็ตรงนี้ต้องการแสดงค่า action ตัวละครระหว่างสู้หรือไม่ ให้เรากดเป็นแสดง เพื่อที่ว่ามันจะได้แสดงตัวเลขด้านซ้ายตรงนี้ ซึ่งเป็นเหมือนการบอกว่าตัวละครต้องรออีกนานแค่ไหน แล้วจะได้ turn ของตัวละครตัวนั้นนะฮะ ซึ่งข้อที่สองก็คือเราดูว่าตัวละครที่เราจะ buff เนี่ยมันใกล้ได้ turn หรือยัง อย่างในที่นี้ถ้าเราจะ buff ต้านเหิงนะฮะ เร่ง turn เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราทำให้ turn ของเขาเร็วขึ้นแค่แค่หนึ่งหน่วย คืออีกนิดเดียวเขาก็จะได้ turn แล้ว ในทางกลับกันสมมุติว่าถ้าไปรูปเป็น damage นะฮะ จากที่เขาต้องรอ แปดสิบเก้า เราเร่งให้เขามาเป็นศูนย์เลย มันก็จะคุ้มกว่า อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สอง แต่ผมมองว่ามันเป็นปัจจัยรองนะ ปัจจัยหลักจริงๆ เป็นเรื่องที่ว่าตัว damage มีไม้ตายหรือยังมากกว่า ต่อที่ Light Cone แนะนำนะครับ ห้า ดาวก็มีอันเดียว แล้วก็แน่นอนว่าประจำตัวดีสุด เขาให้เรื่องการฟื้นพลังงาน ซึ่งก็ดีกับ Bronya แล้วเวลาที่ Bronya ปล่อยไม้ตาย ก็จะมีการฟื้นแต้ม skill ให้กับฝ่ายเรา หนึ่ง แต้ม ซึ่งมันก็มีประโยชน์มากๆ เรื่องแต้ม skill มันดีมากๆเลย โดยเอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ หนึ่ง ครั้งต่อการใช้ไม้ตายทุก สอง ครั้งนะฮะ ก็คือ หนึ่ง ใน สอง ก็ถือว่าโอเค แล้วหลังจากที่คนใส่ใช้ skill ต่อสู้จะทำให้ damage ของตัวละครที่เป็นตัวถัดไป action ถัดไปเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ skill ของ Bronya เนี่ยมันเร่ง turn อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัว damage ที่เราเร่ง turn ให้ก็จะได้ buff ตรงนี้เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ perfect กับ Bronya ดีที่สุด ส่วนสีดาวที่ดีก็จะมีตัวของ Bronya ร่างเด็กนะฮะ ก็คือให้เอฟเฟกต์ทำลายล้าง ซึ่งมีประโยชน์เวลาเราให้ Bronya เบรกศัตรูอาจจะไม่ได้ใช้บ่อย แต่ว่าข้อดีมากๆก็คือหลังจากที่ Bronya ตีธรรมดา ก็จะมีการฟื้นพลังงานไม้ตาย สี่ หน่วย ทำให้เขาได้ไม้ตายบ่อยขึ้น แล้วก็ถ้าอัพเต็มเป็นขัด ห้า ก็จะกลายเป็น แปด หน่วยนะครับ ก็คือมีประโยชน์เรื่องการฟื้นไม้ตายเร็วขึ้นนั่นเอง ถือว่าดี แล้วก็ตัวของ Battle Pass ก็ดีเช่นกันนะ เพราะว่าก็จะมี buff เป็นเพิ่มโจมตี เพิ่ม damage ฮิ แล้วก็ฟื้นพลังงาน ซึ่งมันก็จะวนสุ่มเรื่อยๆทุก turn แต่ว่าทั้ง สาม buff ก็มีประโยชน์หมดเลย แล้วก็ buff ทุกคนด้วย ก็ถือว่าใช้ง่าย ส่วนของสายฟรี Past and Future ที่เราแลกจากในร้านค้า Forgotten Hall ได้ อันนี้ก็โอเค ก็คือหลังจากคนใส่ใช้ skill ก็จะทำให้ action ถัดไปของตัวละครฝั่งเรา damage เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ก็คล้ายๆประจำตัว แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ drop ลงนะครับ ก็เหมาะกับ Bronya โดยหลักๆแล้วผมก็แนะนำเป็น สี่ อันนี้นะฮะ ส่วนคนที่เพิ่งเล่นจะใช้ สาม ดาวเป็นตัวคอรัสที่เพิ่มพลังโจมตีให้คนในทีมได้ หรือจะใช้เป็น Matching Clock ที่ช่วยในส่วนของการฟื้นพลังงานไม้ตายก็ได้ทั้งคู่นะครับ สำหรับ relic ที่แนะนำ สี่ ชิ้นในช่วงต้นก็ใช้เป็น Musketeer เพื่อเอาค่า speed ให้เขาตีธรรมดาได้บ่อยขึ้น สร้างแต้ม skill ได้เร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ช่วงท้ายอาจจะเปลี่ยนมาเป็นเซตลม ซึ่งเวลากดไม้ตายแล้วจะสามารถเร่ง turn ของ Bronya ทำให้เขาได้ turn บ่อยขึ้นเช่นกัน ผมมองว่า สอง อันนี้ความจริงแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ต้องรีบฟาร์มเซตลมให้ Bronya ก็ได้ ใช้ Musketeer ได้ยาวๆเลย ส่วนเซตสองชิ้นก็จะแนะนำเป็น Feet of Egret ก็คือสามารถ buff พลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมได้ เมื่อคนใส่มีความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งข้อดีของเซตนี้ก็คือว่าคนในทีมสามารถใส่พร้อมกันได้หลายคนนะ เช่นถ้าใส่สองคนก็ buff เพิ่มเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เป็นเซตที่เรียกได้ว่าดีที่สุดของตัว support แทบทุกตัว หรืออาจจะใช้เป็นเซตที่ให้เพิ่มค่าฟื้นพลังงาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค แต่ผมมองว่าเซตนี้ฟาร์มคุ้มกว่าก็ใช้ได้ยาวๆ ส่วนค่าพลังหลัก ส่วนเสื้อก็ใช้เป็น crit damage เพื่อที่ว่าไม่ตายจะได้ buff ตัว crit damage ให้คนในทีมได้เพิ่มขึ้น รองเท้าก็เป็นความเร็วให้เขาตีธรรมดาได้บ่อยขึ้น ตัวลูกแก้วหลักๆผมแนะนำเป็นป้องกันหรือไม่ก็ เอช พี ก็คือว่าตัว Bronya เนี่ยพูดตรงๆว่า damage เขาไม่ค่อยเยอะ เพราะฉะนั้นการใส่เป็นป้องกันเพื่อลด damage ที่ได้รับ มันก็ลดแต้ม skill ที่ต้องใช้ในการ heal อะไรต่างๆได้ เราก็จะได้เอาแต้ม skill ไปทำ damage ได้เต็มที่นะ เพราะฉะนั้นผมก็เชียร์เป็นป้องกัน ส่วนตัวเชือกก็แนะนำเป็นฟื้นพลังงานให้ใช้ไม้ตายได้บ่อย ออฟลองความเร็วจะสำคัญที่สุดนะครับ สร้างแต้ม skill ตามด้วยตัว crit damage ให้ buff ได้เพิ่ม ตามด้วย เอช พี ป้องกัน แล้วก็ค่าต้านทานสถานะผิดปกติทั้งหลาย ต่อที่ Eidolon หรือก็คือกลุ่มดาวนะฮะ ดาวหนึ่งเมื่อใช้ skill มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นแต้ม skill หนึ่งแต้ม โดยมี cooldown หนึ่ง turn โดยไอเดียก็คือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะใช้ skill ฟรี ซึ่งมันดีนะ เพราะว่าเรื่องแต้ม skill เกมนี้มันสำคัญ แต่ว่าโอกาสมัน ห้าสิบห้าสิบ ก็ขึ้นกับดวงนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างดี ถือว่าโอเคสำหรับดาวนี้ ส่วนดาวสอง เมื่อใช้ skill จะทำให้ความเร็วของเป้าหมายที่เราเลือกก็คือที่เร่ง turn ให้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn ก็ทำให้ตัว damage ที่เราเลือกได้ turn ถัดไปเร็วขึ้น ถือว่าโอเค แต่ผมว่าก็ไม่ได้ว้าวอะไรมาก ดาวสี่ หลังจากที่ตัวละครตัวอื่นในฝ่ายตัวเองใช้การโจมตีปกติใส่ศัตรูที่มีจุดอ่อนธาตุลม Bronya จะทำการโจมตีต่อเนื่องหนึ่งครั้งทันที และสร้าง damage ลม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage จากการโจมตีปกติให้กับศัตรูดังกล่าว โดยเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น โดยไอเดียแล้ว อันนี้เป็นดาวที่ดีมากๆเลย ทำไม เพราะว่าพอเราตีศัตรู แล้ว Bronya โจมตีปกติใส่ หนึ่ง คือมันช่วยเบรก สอง คือมันช่วยฟื้นพลังงานไม้ตายให้ Bronya นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะฟื้นกี่หน่วย ต่อให้ฟื้นพลังงานแค่ห้าหน่วย มันก็ยังถือว่าดีนะฮะ ผมมองว่าดาวนี้เป็นหนึ่งในดาวที่ดีมากๆของ Bronya แล้วก็ดาวหก skill ต่อสู้จะขยายระยะเวลาของการ buff จากหนึ่ง turn เป็นสอง turn นะครับ ยืดเวลาการ buff อันนี้ก็เรียกได้ว่าดีมากๆ ก็สมแล้วที่เป็นดาวหกนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วดาวที่ดีของ Bronya ก็มี หนึ่ง สี่ แล้วก็หกนะครับ แต่ว่า Bronya เป็นตัวละครที่เก่งตั้งแต่ดาวศูนย์แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดดาวนะฮะ ต่อที่เรื่องของทีมนะครับ เอาจริงๆแล้ว Bronya เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าไปได้แทบทุกทีม เพราะฉะนั้นผมก็จะอธิบายเป็นไอเดียการจัดทีมคร่าวๆแล้วกัน อย่างในทีมแรกเป็นทีม Hyper Carry ก็คือเรามีตัว damage หลักหนึ่งตัว มีตัว buff สองตัวเป็น Bronya กับติงหยุน แล้วก็มีนาตาชาเป็นตัว heal นะครับ ซึ่งโดยไอเดียแล้วตัว support สามตัวก็จะคอยแบบสร้างแต้ม skill แล้วก็ buff ให้ตัว damage ซึ่งเมื่อแต้ม skill มันล้นเมื่อไหร่ เราก็ให้ Bronya ใช้แต้ม skill ที่มันเกินมาเพื่อเร่ง turn ตัว damage ได้ มันก็จะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเก่งมาก ถ้าตัว damage ของคุณมีของเยอะ ซึ่งตัว damage คุณก็ใช้ตัวอื่นก็ได้นะฮะ จะใช้เป็นต้านเหิง เป็นสู้ชาง เป็นชิงเขว เป็นฮิเมโกะ เป็นตัวอะไรที่คุณอวยก็ได้หมดนะครับ จะมียกเว้นก็อาจจะเป็นคาร่า เพราะว่าน้องไม่ได้ต้องการเรื่องการเร่ง turn แต่ถามว่าใช้ได้ไหม เอาจริงๆมันก็ใช้ได้นะฮะ นี่คือทีมแบบที่หนึ่ง ส่วนทีมแบบที่สองก็ใช้เป็นตัว heal ตัวโล่ ตัว buff Bronya นี่แหละ แล้วก็ตัว damage หนึ่งตัวนะครับ ก็จะเล่นคล้ายๆกัน แต่ว่าทีมจะปลอดภัยกว่า เพราะว่ามีตัวโล่มาแทนตัว buff นั่นเองนะฮะ ส่วนแบบที่สามก็เป็นสอง damage หนึ่ง buff แล้วก็หนึ่ง heal อันนี้ก็เอาไว้เล่นเวลาที่จะทำเวลาให้มันเร็วๆ ไอเดียทีมคือประมาณนี้ Bronya เขาไป combo กับตัว damage ได้แทบทุกตัวนะฮะ เดี๋ยวในส่วนสุดท้ายนี้ก็จะเป็น showcase เล่นให้ดูสั้นๆเนาะ จะได้ get ไอเดียเพิ่มเติมนะครับ ก่อนสู้เราก็ buff ก่อน จากนั้นก็ตัวหลักก็ไซโล่ แล้วก็เปิดด้วยกายภาพ เพราะว่ามอนแพ้กายภาพ เวลาจะสู้ผมก็จะใช้ Bronya buff ให้เกือบตลอดนะฮะ อย่างทีมที่ผมเล่นทีมนี้ก็เป็นหนึ่ง damage หนึ่ง buff หนึ่งโล่ หนึ่ง heal นะครับ ทีมค่อนข้างจะ safe ตัวที่เป็นตัว heal ก็สร้างแต้ม skill ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วตรงนี้ผมจะให้ตัวของเซเล่เก็บพลังงานไม้ตายก่อน ตัวหลักก็ล่อเป้า แล้วคราวนี้ไม้ตายของเซเล่จะมาแล้วใช่ไหม เราก็เร่ง turn เขา buff เลย แล้วพอเราใช้ skill เสร็จไม้ตายเขามา เราก็กดไม้ตายต่อ อันนี้อย่าลืมนะว่าตัว buff ของ Bronya ยังทำงานนะครับ เพราะว่ามันยังเหมือนกับว่าอยู่ใน turn เดียวกันนะฮะ เราก็ทำ damage ไป buff ก็ยังไม่หายนะฮะ ก็ยังอยู่ครบอยู่ ก็จะได้ใช้ buff ให้มันคุ้มๆนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะตีธรรมดาสร้างแต้ม skill ก่อน ตัวของเซเล่ไม้ตายใกล้มาแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรเราตีธรรมดา รอให้ถึง turn Bronya พอถึง turn Bronya เราก็ buff เซเล่ใหม่ เพราะไม้ตายเขาจะมาแล้วนะฮะ อ่า ตรงนี้ไม้ตาย Bronya มา เราก็ buff ไปเลย แล้วก็ให้เซเล่เขาใช้สกิลต่อด้วยไม้ตาย buff ก็ยังทำงานอยู่ ก็ซัดไปเลยเต็มที่ สำคัญก็คือใช้พวกสกิลเร่ง turn ตอนที่ตัว damage เราไม้ตายจะมาแล้วนะฮะ ในตรงนี้ผมก็จะยังไม่เร่ง turn เพราะว่าไม้ตายของเซเล่ยังไม่มา ตัวพวกนี้ก็ล่อเป้าไปเรื่อย ตัว heal ก็ heal ตั้งแต้มสกิล แล้วเซเล่ก็เก็บพลังงานก่อน ปั๊บ อ่า ตรงนี้คิดว่าพลังงานไม้ตายเซเล่เดี๋ยวน่าจะมาละ แต่ผมยังไม่กดนะฮะ ก็ รอ buff ก่อน buff แล้วไม้ตาย จากนั้นค่อยสกิลต่อ จะได้ใช้ buff คุ้มๆ เรียบร้อยไหม อีกนิดนึง สำหรับไอเดียการเล่นของ Bronya ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แค่ใช้สกิลให้มันคุ้มให้มันถูกจังหวะก็โอเคแล้วนะฮะ สำหรับเนื้อหาของวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ